พี่จะเป็นผู้นำพ่อปู่มาทำให้เราโกรธ ถึงแม้ไม่โหดเราก็ต้องโหดให้เรานั้นเป็นโทษ ใจหิน เมื่อเพื่อนทุกข์ เราก็ทุกข์ เมื่อเพื่อนมีสุขรวมเสพเมื่อเพื่อนเจ็บ เราก็เจ็บ จะตามไปเก็บถึงถิ่น
ถึงแม้ชีพจะมวย จะขอร่วมด้วยช่วยกันเมืองสาละวินถิ่นอาถรรพ์เราอย่าให้มันมองหมิ่น เมื่อถึงเวลา ชะตาขาดก็ยังมีชาติ ตัว สละชีวิต พระเจ้าอยู่หัวให้เขาลือกันไปทั่วล้านถิ่น
อันสารวินถิ่นเจริญวันนี้ไม่เกินมือเรา จะขอสนุกให้มันมาคุกเข่าวันนี้ไอ้เท่าต้องสิ้น ไม่มีชื่อหมู่มินทาจะล้างบางเมืองสารวิน
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับจากท้องเรื่อง